มึงอยา
เอาบ่มีหรอก
นั่นจะมาเอาบุกมาใส่กู กูสิปล่อยแม่ก็พอมึงดอก ลูกผู้ได้เบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ แล้วอย่าแกงมึงก็เล่นใส่เขาไอ้ ตัวห้าโปรตีนนี่พี่น้องเอ้ยจะมีอีกเทยหน่อยน้องโตเห็ด ว้ายห้องตายไปยี่เพิ่นใส่ ต้นเขาเขา เป็นอะไร เพิ่นบ่จักว่าเฮาย่านบงหรือจังไดแล้วเพิ่นก็วี่ไปโลตัวห้าโปรตีนนี่บุกก็เล่น ตาโลกๆอยู่ เรือหายสุดท้ายพี่น้องหน้าเจดำนะได้แต่ครึ่งมือเนาะ ผู้ครึ่งมือแรกน่ะเพิ่นให้เล่มหญ้าผู้เดียวผู้เดี๋ยวก้นน้องผู้ ผู้ผู้ผู้หน้าเฮือนเพิ่นลงมาผู้พี่น้องเอ้ยหัวเฮือนลงมาผู้
อ่อนเด้
นี่น้ำ โดดตาแม่ โอ้นักเรียนเลิกแล้วโอ้
เด้อันนี้
สบายดีเด้อทุกคน สบายดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วได้ เกี่ยวเกี่ยวให้มันแน่จังขึ้น ซ้ำหน้าเจดำพี่น้องเลย ได้ครึ่งมือกะย่างอยู่ทั้งกดน้องผม สามสี่ไห่เล่มหยา ผู้ อันนั้นพ่อไก่ตัดบ่ได้พี่น้องให้บอมันตัดไปแล้ว ตัดบ่ได้แล้วมันล่มมันขึ้นแล้ว เรือหนาหนึ่ง อันนี้ก็บ่อยากซุกขาเกี่ยวผาดบ่โดนไปยางโอ้ยลงแล้วเด้อพายถือเกือบบุดเด้อ กัน นี่แม่ซ้อนแกแห่งผ้าเอาสิไปกินปูกินปลาหน้าหน้ามัน แปลว่าเก่งเติบอยู่พี่น้องเอ้ยขาวหนาๆเนาะยังไปบาบาบได้สู้เฮาเกี่ยวก็ได้ พอสิความไปหาอีซีกับอีจอยเสร็จไปหาน้องซีว่าซีได้คนงานเพิ่มจะคนมานี่ได้แต่อีจอยผู้เดียวว่าซั่น เลือกบอกความซะยันเข้าบ่แล้วพี่น้อง อันนี้ก็ยังให้หนึ่ง สิบเอ็ดโมงครึ่งแล้วตอนนี้เที่ยงกลัวไปแล้วสิแล้วเนี่ย กินน้ำก็กินบ่แล้วมันเย็นโพด มีปลาบ่จ้างี้เลย งุ่มเอา อ๋อเนาะห้องพ้นตกมึงดูพี่น้องน้ำเต็มให้นา ลงแล้วเด้อไผมีเกิดบูดต้องมีน้ำนะบ่ต้องจงดอกเกี่ยวพาดไปโลด ฮะ อยู่ต้นตะแบงบ่ได้มาบ่ ฮะ
กระต่ายในกระต่าย
โอ้อยู่กระตาผู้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  แจผู้ แจใต้ผู้ ลุยน้ำพี่น้องเด้ค่ากล้องทางหลังจ้ะนะ พอกระท่องย่อมเลยพี่น้อง <laughs> ทิมทิมหนาหน้าไว้ซองหนา
สบายดีเด้อพี่น้อง
มีป่าได้เนี่ย ล่าสุดเกี่ยวข้าวลุยน้ำ โอ้ยเอา ยังให้หน่อยหนึ่งอีแม่บอกเขา เออข้าวเดียวหนึ่งดอก โห ขอโทษน้ำนะ น้าสายอีแม่ให้เบิ่งแน่ อยู่ในสาย
ในตูบน้อย
ปิดตูบน้อยตัวไหน
ตูบน้อยบนแม่นอนนั่นแหละ
เออเพิ่นยังถ่าอยู่
อืม
ไปลุยลุยข้าวเดียวนี่นะ
ไปลูก
ขอโทษน้ำเลย
หมา เอาไปกินบริกินได้ไหมเนาะ
ป้าคือกระเป๋าตึงทะลัง
โทรศัพท์
จะเงินลายไปจ้ะ
บ่นะใช่ค่ะ
มันจะมันหมัดอยู่ไหมยะ
เงินบ่ในหูน่ะ
เงิน
ในใส่กิ่งหนึ่ง
อีกหนึ่งในถุง
โธ่คือบ่ให้เมียใส่กิ่งหนึ่ง
บ่
เออมันจะขู่กัน
เออ
มันสิตั้งบ่วงตั้งกิ่งบ่ได้บ่ได้
ไป พออีกตั้งไม่สอน เอาไก่เห็นนะบ่เห็น
สวัสดีพี่น้อง
จนตั้งบ่า
สบายดีพี่น้อง
โพโพ
ให้ชุดท้ายบัดนี้พี่น้องเอ้ยเป็นให้
อืม
พออีแม่ตะ
ชุดท้าย เออ
แล้วบ่นักบ่เนาะ
อืม
บ่ได้บ่ได้นักลอย
อีพ่ออีแม่ต่างหูตุ้มหู อืมอืมเอาดึงกันไปละกันไปนะอืม
เออ
อืม
เออไปแล้วไปแล้ว
อืม
ไปลูกนั่งกัน
อืม อีนางมึงอย่าเด้ออีกันเด้อกลัวมึงตกน้ำพายโลด มึงหมุนโลดครับไปใส่อีแคทผัดยันเกี่ยวมันซับ ข้าวมันก็นาเติมนะแม่เนาะ
แม่น
บ่แม่นบ่นาเด้อ
บอกแม่นาเด้อ
เจ้าว่าได้บ่หาสิบสอบแม่
อยากได้อยู่แต่
เนาะ
เพราะมันมีแต่ให้ใหญ่
ให้แม่ข้าวเนาะอีแม่
ให้เฮือนเขาเขาเนาะ กับหน้าเฮือนหน้าใหญ่งาม
คันหาสิบสอบนะรูปได้ไหม
เนาะ
มันสิได้แต่แปดสิบหนึ่งเลย
อืม
แปดสิบปลายปกติเก้าสิบปลายร้อยผู้ใดมันได้มันว่ะ
บ่
รูปคันได้หาสิบสอบ
แม่มันจะลุกเสื้อ
คือปีมันได้เก้าสิบปลายร้อยผู้ใด
อืม
หน้าแนวเดียวก็ได้มันผูกงัวใส่เบิดแรงเบิดผล
แม่มันงามเนาะ
มันงาม เธอก็ยังไข่เห็ดหน้าหวานปีนี้พอได้ขายตื่ม
เออพอได้เตอเนาะ
อืม
พอได้เป็นเงิน
แม่นพอได้เป็นเงินยังวะ
เป็นเงินแล้วหน้าหวานบ่ได้ไว้
อืม กะพุ้ยสามสอบได้หน้าหวานนะแม่
เออ พอดีบริจาคหน้านี้เนาะ
แม่นกระจ้างกระจ้างเกี่ยวผู้หนึ่งก็บ่ได้ลงทุนหลายเด้
เออ
มีแต่เอื้อน้องซอย
นั่นแหละจ้ะ
มาดซอยคน
อืม พอจะไม่ใจ
เฮาน่ะโอ้ยังเต็มถุงขี้เงาะอยู่แม่เอ้ย
เออแม่คือกันแล้วมันจะเกี่ยวเขางวดเดียวได้สี่สิบสาม
เออ กันมาซอยกูในเด้อกัน
เอารถลงหมดแล้วก็สิเอาเกี่ยว
มันสิมาติกันถงเดียว โอ้ย
แวะก็อยากเอาลงเลยเดียว
คันเข้ามาน่ะสิเอาเดียวนี้น่ะ
จะง่ายเนาะ
มื้อนี้ คันแล้วคันมันหลายเขาก็มาแหละ กะ
มันบ่ตุบมา
เฮาก็ยากแต่เฮาตากซื่อๆแม่
อืม
อีเอ้ยใส่ขา คือบ่ตั้ง
สวัสดีพี่น้อง
ใส่น้ำกินเด้ น้ำกินพออยู่ผู้กินน้ำบ่แล้วมันเย็นแห้ง
พอเตะกระบอก
มึงเปิดกล้องเอาไปเลย
นี่ให้น้อง
โอ้ ล้มไปผัดข้าตะกล้องปะชนะ
ไม่
ไม่ใช่ติ๊กน้ำนะผู้ สนใต้ผู้
ชูบ่แล้วชูจะขึ้นเนื้อซองพระองค์ใช่ไหม
พี่น้องมาได้จะขืนนะจอพระองค์มาพี่น้องสู้เขา ไปหน้าเนี่ยไปได้ช่อยด้วย
โอ้
เอาไหมเอา
เขาอยากแล้วเขาอยากแล้วกันเลย
ไปไว้น้องไปไว้เอา เอาไปได้ช่อยฮะ
ต่อยไว้เลยเจ้าเอ้ย
อยากเป็นไหนแม่สอน เออบ่แดดนั่นนี่ก็ใครแน่
อืม
อืมอีซีเสร็จมายังวะ อีซีมึงเสร็จมายัง
มึงเสร็จแล้วที่ไหนเองบ่
มันมันขึ้นนะคะตัว มันขึ้นแล้วมันเสร็จมา อีซี
เอ้ยคนพูดแล้วที่คุณจะไปสอนเพิ่น
คอยบอกไม่คอยเจ้าได
ไปต่อยตายอะไรนะ
ได้ไอ้ตอนเหรอเก่งสุดแล้วบ่
ตาย
ก็มันบ่อาย
ไปกันนะกัน ให้มันแล้วก่อนเขา แต่เขาเอาอยู่ในน้องอะไรสองพระองค์เขา
เขาเล่นเยอะแต่เดียว
ให้เดียวยังเขาหาหกคนถูก
หิวน้ำหิวน้ำกินน้ำบ่แล้ว น้ำเย็นแห้งน่ะกินบ่แล้ว
มันซักไล่กันอยู่ในนี่
เย็นจนเจ็บขมับ
โอ้ยจะมันใช่กันนี่เลย เกี่ยวเขากันเกี่ยวเขาหน้าเกี่ยวกัน ใส่กันบ่ได้ได้
น้ำน้อยโพดน้ำแข็งผันลายมันเย็นติ
เอ็นกันมือ เป็นยังเขาตา สามเสือเสร็จ
กลางคืนมาแล้วก็หายใจบ่ได้เฮาน่ะ เดี๋ยวใส่ยาสีดยาห่ม แท่งแบบแนวบีบผ้าหูหูดังได้ไหม
เออ
ตีดตีดน่ะเด้ อะไรป้าให้กูหนาลบบ่าน่ะ
เดี๋ยวหลุดยาจากการเลือกหลักนี้เขาเลือก
อุ้ยเลือกมันยังเด้
งานปั่นเขาจะปั่นแล้วติดเนี่ย
เดี๋ยวพลาดไปโลด
มาเบิดแบบ เอาไปกันปั่น ที่พ่อของ มาเก็ต อยากจะมาบอก มา
ไปที่ไปตั้งแต่ไปมา
เดี๋ยว
พัดไป
เดี๋ยวเราต้องจ้อง
เออ ผมพัดบาเนี่ย หมอวิทย์
มันขึ้นอยู่บ่
อ๋อ
อ๋อ
คุณคุณ
เพื่อนหนึ่ง
เอารับถูกไม่พูดอะไรเสียกัน
แต่ไม่ต้องต้องไปจับขาดไป ตอนนี้
พอดีเอาแต่ว่า
ไม่เลยก็ล้างเจอก็เลยไปเจอ เราก็จะอยากป้าได้ อย่าดึงฉันไว้ ไปติดทิ้งไปติดบ้านอย่างนี้ ไปตายก็จะไปเลย ทุกอย่างไปดึง
แล้ว ทั้งหญ้าทั้งลมมาเนี่ยเขาจงว่าให้กู ไฟวีวีสุเพิ่น